ขออภัยนะครับในเรื่องการทำล่าช้าเนื่องจากผู้รับเหมาเขาก็ติดขัดมีปัญหา แต่ก็เร่งเขาตลอดนะครับเร่งเขาตลอดก็ความเดือดร้อนความลำบากของประชาชนนั่นแหละก็เร่งก็ดูเขาตลอด แต่วันนี้ก็ดีใจที่เห็นผู้รับเหมามาทำงานให้แล้ว ต่อจากนี้พี่น้องก็คงมีความสุขความสบายขึ้น ไม่เกิน3 วันก็คงจะเสร็จ แต่นี้เหตุที่มันเป็นปัญหาก็คือมันล่าช้า เนื่องจากว่าเขาต้องหล่อฝาท่อเป็นฝาเหล็กหล่อก็ส่งโรงงานจากกรุงเทพแล้วช่วงนี้ก็ช่วงโควิดคนงานก็ติดโควิดบ้างโรงงานปิดบ้างหยุดบ้างก็เกิดการล่าช้าไม่ได้ปูสักทีแต่บางจุดที่ยังเห็นฝาเหล็กหล่อยังไม่พร้อมนั้นก็เดี๋ยวก็จะทำทีหลังก็ปูให้วิ่งได้ก่อนฝาเหล็กหล่อส่วนใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลืออีกไม่กี่ฝาแต่เห็นชาวบ้านเดือดร้อนเพราะว่าต้องมาหลบฝาท่อที่เขาวางไว้มันแหลมมันอันตรายด้วยกับยางรถยนต์สั่งเขาขอร้องให้รีบทำรีบทำนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำ